อุ้ย อุ้ยหมอจ้า อุ้ย
วันนี้ค่ะวันที่ 5 สิงหาคม 2565 ค่ะสภ.ภูตาหลวงจังหวัดชลบุรีนะคะมีการรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ เม้าส์เทนบีผับค่ะริมถนนสายสุขุมวิทหมู่ 7 ตำบลภูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตหลายรายค่ะหลังจากรับแจ้งเนี่ยจะมีการรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบนะคะพร้อมด้วยพันตำรวจเอกวุฒิพงษ์สมใจค่ะผู้กำกับสภ.ภูตาหลวงแล้วก็นายการพงษ์สุวรรณปทุมเลิศปลัดอาวุโสปฏิบัติหน้าที่แทนในอำเภอค่ะรวมไปถึงรถดับเพลิงจากหลายหน่วยงานกว่า 20 คันนะคะแล้วก็หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจน์สัตหีบเข้าร่วมตรวจสอบในพื้นที่ด้วยค่ะทางนี้นะคะต้องบอกว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารชั้นเดียวนะคะในเนื้อที่ 3 ไร่แล้วก็พบเพลิงลุกไหม้ภายในตัวอาคารอย่างรุนแรงค่ะนักท่องเที่ยวเนี่ยวิ่งหนีออกจากตัวอาคารหลายสิบคนเลยนะคะบางรายเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในสภาพถูกไฟคลอกทั้งตัวค่ะนอนร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สัตหีบค่ะคุณผู้ชมคะเราจะพาไปดูเหตุการณ์บางช่วงบางตอนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้กันค่ะ
อุ้ย อุ้ยหมอจ้า อุ้ย
เนี่ยค่ะต้องบอกว่าการควบคุมเพลิงเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากลำบากนะคะเนื่องจากว่าภายในอาคารเนี่ยมีวัตถุติดไฟได้ง่ายทำให้เพลิงเนี่ยลามไปทั่วตัวอาคารเลยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องระดมฉีดน้ำนานกว่า2ชั่วโมงเลยนะคะจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะพร้อมทั้งผู้คนเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่านอกพื้นที่เนาะหลายๆคนเนี่ยทยอยออกกันอย่างรีบเลยค่ะเพราะว่าป้องกันการเกิดการทรุดตัวของอาคารก็ต้องรีบทยอยคนออกนะคะเจ้าหน้าที่ก็เข้าเคลียร์พื้นที่ในเบื้องต้นค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยในเบื้องต้นก็คือพบผู้เสียชีวิต 13 คนนะคะนอนเสียชีวิตบริเวณทางเข้าร้านแล้วก็ภายในห้องน้ำค่ะบางรายเนี่ยมีการนอนเสียชีวิตอยู่ข้างบูธดีเจในสภาพถูกไฟคลอกร่างไหม้เกรียมทั้งตัวเลยค่ะส่วนผู้บาดเจ็บล่าสุดเนี่ยประมาณอยู่ที่ 41 คนนะคะต้องขออนุญาตก่อนค่ะผู้ชมสำหรับรายชื่อผู้เสียชีวิตล่าสุดนะคะเราต้องขออนุญาตแจ้งรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ1ก็คือจ่าเอกวรากุลจำรัดค่ะ2ก็คือจ่าเอกสมรัตน์หินเทา3นายกรวิทย์เมี่ยงคำมี4นายสุรการเรืองฤทธิ์ค่ะ5นางสาวณัฐธิดาบ่วงที่มาค่ะ6นายเจษพรปิ่นอนงแล้วก็7นายวิริยะแสงสง่า8นางสาวพรหมพรภูลสวัสดิ์ค่ะ9นางสาววาทินีหุยทุมานค่ะ10จ่าเอกรังสิมันวนิโรธ วนิโรจนากรขออภัยค่ะวนิโรจนาการคุณผู้ชมอันนี้ต้องขออภัยจริงๆค่ะเพราะว่ารายชื่อเนี่ยตอนนี้ทราบมาแค่10รายชื่อเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเราจะมาแจ้งให้อีกทีภายหลังค่ะอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่า เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหคืนที่ผ่านมาเนี่ยสลดมากๆคุณผู้ชมขอแสดงความไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม